แล้วเพื่อเป็นการ test นะว่ารถคันนี้กว้างจริงหรือเปล่าเราเลยต้องเอาตัวปราบเซียนค่ะ เป็นรุ่นดูโซนะคะ ข้างหลังก็ยังดูเหลืออยู่นะ เหลือพื้นที่ใช้ได้เลยอะไม่ชนเลย ติดตั้งแล้วเป็นไงบ้าง หมุนสบายมาก ติดไปแล้วนะ เห็นไหมคุณแม่ก็ยังสามารถนั่งอยู่ตรงบริเวณศีรษะน้องเนี่ยได้อย่างสบายแล้วก็ไม่ได้รู้สึกคับแคบเลยนะ สวัสดีค่ะ พี่หมุย BabyGift ค่ะ เราอะรีวิวคาร์ซีทนะคะ กันในร้านเราไปหลายคลิปแล้ววันนี้ค่ะ หลายๆคนอยากให้พี่หมุยมารีวิวดูบ้างว่าเวลาติดคาร์ซีทในรถแล้วอะเป็นยังไง เราก็เลยมากันที่ BMW Barcelona Motor วิภาวดีค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปขอเขาติดคาร์ซีทกันว่าถ้าเราติดคาร์ซีทในรถ บี เอ็ม เนี่ยมันจะสะดวกสบายแล้วก็น่านั่งแค่ไหนไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขอลองติดคาร์ซีทในรถ บี เอ็ม ได้ไหมคะ
ครับ ได้เลยครับผมไม่ทราบว่าคุณลูกค้าอยากจะลองติดคาร์ซีทใน BMW รุ่นไหนดีครับ
ก็เอางี้ค่ะ รุ่นไหนขายดีสุดคะของ บี เอ็ม ที่นี่
อ๋อ ก็ต้องเป็นซีรีส์สามครับ เป็น best seller ตลอดกาลของ บี เอ็ม ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปลองซีรีส์สามกันค่ะ
ได้ครับ เชิญด้านนี้เลยครับ
โอ้โห นี่คือซีรีส์สามเหรอคะ
ใช่ครับผม
ปกติซีรีส์สามนี่มันจะเล็กกว่าห้ากว่าเจ็ดใช่ไหมคะ
อ่าใช่ แต่ว่าคันนี้ไม่ใช่ซีรีส์สามธรรมดานะครับ จะเป็น
เออ
สามสามศูนย์ แอล ไอ M Sport
ค่ะ
ก็คือเรียกง่ายคือเป็นตัวฐานล้อยาว ก็จะมีความกว้างขวางของห้องโดยสารที่เพิ่มขึ้นมา
อ่า เออ มันดูกว้างกว่าปกติจริงๆอะเวลาเรานั่งแล้วแบบ
ใช่ครับ
เอ้ยมันมันได้ระยะไกลมากๆเลย
ใช่ถูกต้องฮะ
เออรู้สึกถึงความนั่งสบายมากๆเลยนะ
คันนี้อยู่ที่สองล้านเก้านะครับ แต่ได้ไซส์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ออปชันที่เพิ่มมากขึ้น
ก็คือลูกค้าซื้อซีรีส์สามเหมือนกัน แต่ว่าจ่ายเพิ่มอีกประมาณ สามแสน จะได้ระยะที่กว้างขึ้นแบบนี้ ตัวรถก็ตกแต่งดีขึ้นไหมคะ
เขาจะเพิ่มตัว panoramic glass roof ด้านบนนะครับให้ห้องโดยสารยิ่งดูกว้างขึ้นไปอีกนะครับในเวลาคนที่นั่งหลังเนาะแล้วพอทีเนี้ยมันจะได้ไซส์ที่ค่อนข้างจะเท่ากับตัวซีรีส์ห้าเลย
แล้วปกติซีรีส์ห้าเท่าไหร่คะ
ซีรีส์ห้าอยู่ประมาณสามล้านเจ็ด
โอ้ ก็คือเท่ากับวันนี้ลูกค้าจ่ายแค่สองล้านเก้า
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แต่ได้ระยะ legroom เนี่ยหรือความกว้างสบายตรงนี้เทียบเท่ากับซีรีส์ห้าที่จ่ายตั้งสามล้านเจ็ดเนี่ย
อ่า ครับ ใช่ถูกต้องครับผม
อ่า ก็คุ้มอยู่นะ โอเค
<laughs>
งั้นเดี๋ยวเราจะมาลองติดคาร์ซีทแบบทุกรุ่นเลยนะ
ครับ
ในนี้ติดได้นะคะ
ครับได้ครับเชิญเลยครับผม
โอเคค่ะไปเดี๋ยวลุยเลยค่ะ
ครับ
เขาไม่อยู่แล้วเราลองมาวัดกันดูดีกว่าว่ามันกว้างกว่าที่เขาบอกจริงๆหรือเปล่านะ เอ้ยแต่ว่าไม่ได้เอาตลับเมตรมา โอ้ยเด็ก BabyGift ไม่ธรรมดา เตรียมพร้อม อันนี้เป็นซีรีส์สามแบบปกติเนาะ เดี๋ยววัดก่อน เดี๋ยวลองมาวัดคันนี้ก่อนนะว่าความกว้างมันกว้างน้อยกว่าคันนั้นจริงไหมอะเราเอาคันนี้เป็นมาตรฐานนะ อันนี้คือซีรีส์สามปกติมันกว้างเท่าไหร่เนี่ย แปดสิบห้าเซนนะคะแปดสิบห้าเซน แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตรง legroom กัน จะวัดจากนี่ละกันรางของ เก้าอี้นั่งตัวหน้าจนถึงตัวนี้ มันกว้างอยู่ที่ สามสิบ เซนนะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปวัดคันนู้นต่อ ไปกันค่ะ ไปวัดดูว่ากว้างจริงเปล่า มาค่ะ คันนี้วัดแล้วอยู่อยู่ที่ โอ้ สิบเซนน่ะ ตะกี้เท่าไหร่นะ แปดสี่ แปดห้า ใช่ไหม คันนี้ เก้าสิบห้า นะ ช่วงประตูกว้างกว่า เก้าสิบห้า แล้วก็มาดูที่วางเท้ากัน ที่วางเท้ากว้างถึง โอ้ สามสิบเก้า เซน ก็คือสิริรวมแล้วประตูกว้างกว่า สิบ เซน ที่วางเท้ากว้างกว่า เก้า เซน ก็กว้างกว่าเยอะจริงๆ เดี๋ยวเราลองติดคาร์ซีทดูว่าติดแล้วด้วยความกว้างขนาดนี้เนี่ยจะสบายขนาดไหน แล้วก่อนที่เราจะติดตั้งคาร์ซีทนะคะ เราก็จะต้องมาติดตัวเบาะรองติดตั้งอันนี้ก่อนนะ เพราะว่าเราอ่ะจะได้ปกป้องตัวเบาะรถยนต์ของทาง บี เอ็ม เขาเนาะ อันนี้คือด้วยความที่เราก็มายืมรถเขาใช่ไหม เราก็ต้องปกป้องรถเขานิดนึง แต่ถ้าสำหรับใครนะที่เอาไปติดที่บ้านนะคะ ก็อย่าลืมค่ะติดตั้งตัวเบาะตรงนี้ลงไปด้วยนะคะ มันจะได้ช่วย save เบาะรถยนต์ของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้สวยงามอยู่ได้นานๆแล้วเพื่อเป็นการ test นะว่ารถคันนี้กว้างจริงหรือเปล่า เราเลยต้องเอาตัวปราบเซียนค่ะ คือตัวนี้เลย เป็นรุ่นดูโซนะคะ จาก Prince and Princess เพราะตัวนี้เขาใช้ได้ถึง เจ็ด ปีนะ ซึ่งเวลาเราติดตั้งคาร์ซีทที่ใช้ได้ยาวๆแบบนี้ ตัวพนักพิงอ่ะเขาจะมีความสูงใช่ไหม ซึ่งพอพนักพิงเขาสูงปั๊บแล้วเราติดตั้งลงไปเนี่ย มันอาจจะไปชนกับพนักพิงคู่หน้าได้นะคะ โดยเฉพาะตำแหน่งของคนขับรถค่ะ ซึ่งเวลาติดตั้งแล้วอ่ะ ตำแหน่งคนขับรถเนี่ยเราควรจะไม่ให้พนักพิงของคนขับนะคะ มาเบียดเข้ากับพนักพิงของคาร์ซีทนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคันนี้เรามาดูกันว่าหลังจากติดตัวดูโซ่ที่ใช้ได้ถึง เจ็ด ปีตัวนี้เข้าไปแล้วอะค่ะ มันจะยังสามารถมีพื้นที่กว้างช่วยให้คนขับรถไม่ไปดันเบาะเบียดกับพนักพิงของคาร์ซีทได้หรือเปล่า เราติดเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวพี่ขอลองนั่งขับนิดนึงว่าถ้าสมมติว่าเวลาเราขับจริงเนี่ย แล้วเราดันเบาะแบบพอดีเลยเนี่ยเป็นยังไง ข้างหลังก็ยังดูเหลืออยู่นะ เหลือพื้นที่ใช้ได้เลยอะไม่ชนเลย แต่เดี๋ยวขอลองน้องไซส์ผู้ชายดูดีกว่าว่าถ้าให้เป็นแบบคุณพ่อมาลองขับเนี่ยจะไปเบียดหรือเปล่า ปรับเบาะให้พอดีกับที่เราใช้งานปกติเลยนะ ก็ยังเหลือพื้นที่สบายๆเลยนะ ระหว่างตัวคาร์ซีทกับไอตัวเบาะที่นั่งรถ พอลองติดตัวนี้เข้าไปแล้วค่ะ ซึ่งจริงๆต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นคาร์ซีทรุ่นที่ใหญ่ที่สุดนะสำหรับเด็กแรกเกิด เพราะว่ามันใช้ได้ถึง เจ็ด ปีใช่ป่ะ เวลาเราติดตั้งหันหน้าไปท้ายรถแบบนี้พนักพิงอ่ะมันจะค่อนข้างเชิดแบบนี้ แล้วถ้าเป็นรถคันอื่นทั่วๆไปอ่ะพี่ว่ามันจะไปเบียดกับพนักพิงของรถเอ่อของคนขับอ่ะก็วางแล้วรถคันนี้คือมันกว้างจริงอ่ะมันทำให้พนักพิงของคาร์ซีทกับเบาะรถยนต์เนี้ยไม่เบียดกันเลยนะ อีกอย่างหนึ่งที่ตะกี้สังเกตเห็นนะ ก็คือว่าด้วยความที่แบบฐานล้อเขากว้างใช่ป่ะ มันก็เลยทำให้ประตูหลังเนี่ยมันกว้างขึ้นด้วยอะเวลาเรายกเข้ายกออกคาร์ซีทเนี่ย รู้สึกว่ามันมีพื้นที่ให้ยกเข้ายกออกได้กว้างขึ้นเยอะเลยอะหลังจากที่เราติดตั้งแล้วเป็นไงบ้าง หมุนสบายมาก บอกเลยคันนี้พื้นที่กว้างขวางจริง ไม่ว่าจะหมุนหันหน้าหันหลังคันนี้ต้องโดนอะ legroom เขากว้างได้ใจมากๆจริงแบบขาค้ำพื้นอะไรวางลงไปนี่แบบว่ามันไม่ได้เกะกะอะไรเลยนะ เพราะว่ามันกว้างลึกมาก เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราพาน้องขึ้นลงรถกันบ้างนะคะว่า บี เอ็ม Series สาม คันนี้เราจะพาน้องขึ้นลงรถได้สะดวกสบายแค่ไหนอ่าจริงๆแล้วเนี่ยประตูเขาอะถือว่าค่อนข้างใหญ่กว่าห้องโดยสารรถสี่ประตูทั่วๆไปเลยนะ เพราะว่ารถสไตล์แบบนี้ที่เป็นรถซีดานอะมันจะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งก็คือว่าหลังคาค่ะ slope เนี่ยมันจะค่อนข้างลงมาเตี้ยมากๆเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราอุ้มน้องขึ้นรถนะคะ โดยเฉพาะเวลาน้องแรกเกิดนะ ที่หันหน้าไปท้ายรถเนี่ยมันจะเหลือพื้นที่ให้พาน้องขึ้นลงรถได้แคบมากๆเลยนะ เราก็ต้องเอาตัวเนี่ยเอี้ยวเข้าไปแบบนี้ แล้วก็วางน้องใช่ไหมคะ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งเลยก็คือคุณแม่อาจจะไปชนศีรษะอาจจะไปชนกับหลังคาตรงนี้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกใช้คาร์ซีทแบบหมุนได้ค่ะ ที่อย่างเนี้ยตัวเนี้ยเราสามารถหมุนได้ด้วยมือเดียว ก็คือคุณแม่อุ้มน้องมือนึงอยู่ อีกมือนึงก็ว่างนะคะ สามารถที่จะหมุนแบบหันคาร์ซีทเนี่ยมาหาเราด้านข้างแบบนี้ แล้วเราก็สามารถวางน้องได้สบายมากๆเลยก็คือไม่ต้องกังวลว่าศีรษะของเราหรือว่าศีรษะของน้องเนี่ยจะไปชนกับหลังคารถนะในขณะที่เราวางน้องลงไปแบบนี้นะคะ ซึ่งเวลาคุณแม่พาน้องลงรถเนี่ยก็ล็อก belt ให้เรียบร้อยจากด้านข้างรถแบบนี้ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเอาตัวเราเนี่ยเอี้ยวมุดเข้าไปในหลังคารถนะคะ ก็จะไม่เมื่อยด้วย ยิ่งถ้าเกิดว่าเราไปเจอที่จอดรถที่มันมีพื้นที่แคบๆเนี่ยตรงนั้นจะยิ่งลำบากเลยนะคะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยละเรารัด belt ให้น้องนะคะ พอรัด belt เสร็จปุ๊บเราก็หันเขากลับมาแบบนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งคาร์ซีทในรถคันนี้กันบ้างนะคะ อย่างที่เห็นค่ะ เขาติดตั้งได้ถึงสองระบบนะ เพราะว่าอย่าง belt เนี่ยติดตั้งได้อยู่แล้วแหละ อย่างที่เราเห็นเนาะ แต่ว่าเราจะติดตั้งได้แค่ตำแหน่งซ้ายหรือขวาเท่านั้นนะคะ จะไม่แนะนำให้ติดตั้ง belt ในตำแหน่งกลางแบบนี้นะคะ เพราะว่าตรงกลางเนี่ย belt อาจจะไม่ได้แน่นหนาเท่ากับตำแหน่งซ้ายและขวานะคะแต่อีกระบบหนึ่งค่ะก็คือการติดตั้งด้วยระบบ ISOFIX รถคันนี้ก็รองรับด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีจุดติดตั้ง ISOFIX เนี่ยสองฝั่งเลยนะคะ ทั้งฝั่งคนหลังคนขับ แล้วก็หลังคนนั่ง โดยที่ตำแหน่งที่ติด ISOFIX เนี่ยก็สังเกตเห็นได้ง่ายๆเลยนะคะ สามารถเปิดขึ้นมาแล้วก็เอาตัวขารับ ISOFIX ของเราเนี่ยล็อกเข้าไปได้เลยและอีกหนึ่งจุดค่ะ ก็คือคันนี้รองรับการติดตั้งแบบ Top Tether ได้ด้วยนะคะ อย่างตัวอย่างตัวนี้ค่ะเป็น Ailebebe รุ่นพาพาโตะนะคะสำหรับเด็กโตนะคะ ก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างบอบบางกว่าสำหรับคาร์ซีทแบบเด็กเล็กนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะมีเป็นหัวตะขอแบบนี้มานะคะ เป็นจุดที่เราจะช่วยทำให้คาร์ซีทเนี่ยติดตั้งในรถได้แน่นหนามากขึ้น เราจะเอาตัวตะขอเกี่ยวเนี่ยค่ะ เกี่ยวไปที่ด้านหลังค่ะ ซึ่งจุดติดตั้ง Top Tether ของคันนี้ค่ะก็อยู่ที่ตรงหลัง ที่พิงศีรษะนะคะของคนนั่งจะมีตรงนี้ค่ะ เปิดขึ้นมาได้เลยค่ะ แล้วก็เอาตะขอเนี่ยเกี่ยวลงไปนะคะ ก็จะทำให้คาร์ซีทตัวเนี้ยติดตั้งได้แน่นหนามากขึ้นแล้วค่ะ แล้วเพื่อเป็นการ test นะว่ารถคันนี้มันกว้างจริงหรือเปล่านะ เราต้องเอารุ่นนี้มาลองเลยค่ะ Aprica Fardia Go นั่นเองนะคะ เพราะว่าเวลาเราติดตั้งให้น้องแรกเกิดนอน เราจะติดตั้งในท่านี้เลย หันมาด้านข้างแล้วก็ปรับเอนนอนแบบนี้เห็นไหมคะ น้องนี่นอนยืดเหยียดขาขาได้สบายมากๆค่ะ ปกติแล้วคาร์ซีทรุ่นเนี้ยเขาจะกินที่นั่งถึงสองตำแหน่งนะคะ ก็คือตำแหน่งนี้ค่ะ แล้วก็ตำแหน่งตรงกลางรถนะคะ ซึ่งอันนี้เราลองมา test นะ ซีรีส์สามค่ะ ติดไปแล้วนะ เห็นไหมคุณแม่ก็ยังสามารถนั่งอยู่ตรงบริเวณศีรษะน้องเนี่ยได้อย่างสบาย แล้วก็ไม่ได้รู้สึกคับแคบเลยนะ เพราะว่ารุ่นเนี้ยเขากว้างจริงๆค่ะ ขาค้ำพื้นด้านหน้าเนี่ยก็ยังสามารถวางได้แบบว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันเกะกะอะไรเลยนะ บอกเลยว่าใครที่กำลังเล็งไว้นะคะ ในการออกรถเพื่อต้อนรับน้องใหม่นะ ของครอบครัวเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีมากๆแน่ๆค่ะ หลายๆคนนะคะสงสัยว่าการที่น้องอ่ะนั่งในคาร์ซีทน่ะแล้วนอนราบขวางไปกับรถแบบนี้คือดีหรือเปล่านะคะ จะบอกเลยว่าถ้าสำหรับเด็กแรกเกิดนะคะ การให้น้องอ่ะนอนราบแบบนี้คือดีมากๆนะ เพราะว่าอะไรหนึ่งเลยเนี่ยตัวน้องได้ยืดเหยียดแบบสบายๆ ซึ่งมันเป็นสรีระธรรมชาติของเด็กที่เวลานอนอ่ะเด็กแรกเกิดก็ควรจะได้นอนแบบยืดเหยียดแบบนี้นะคะอันที่สองคือเรื่องของความปลอดภัยค่ะ การที่รถเนี่ยพุ่งไปข้างหน้าแล้วน้องน่ะนอนในลักษณะขวางแบบนี้เมื่อเวลาเกิดอุบัติเหตุค่ะ เด็กอะค่ะตัวเขาเนี่ยจะเป็นเส้นตรงนะคะ แกนกลางลำตัวเนี่ยจะถูกเหยียดตรงแบบนี้จะช่วยปกป้องเรื่องของคอแล้วก็หลังเวลาเกิดอุบัติเหตุได้ดียิ่งขึ้นด้วย และมากไปกว่านั้นค่ะจะสังเกตว่าศีรษะของน้องเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งของกึ่งกลางรถแบบนี้เนี่ยก็จะยิ่งช่วยทำให้การปกป้องนะคะ ศีรษะเนี่ยทำได้ดีที่สุดเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย Fardia Go นะคะ นอกจากจะปรับให้นอนราบแบบนี้แล้วเนี่ยเขาก็ยังสามารถหมุนนะคะ แล้วก็ปรับให้น้องนั่งไปในทิศทางหันไปท้ายรถแบบ rear facing หรือว่าหันไปด้านหน้าเนี่ยสำหรับเด็กที่โตขึ้นได้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ Barcelona Motor นะคะที่ให้พวกเราเนี่ยได้มาลองติดตั้งคาร์ซีทในรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่นซีรีส์สามคันนี้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าติดแล้วชอบมากๆค่ะ กว้างได้ใจจริงๆค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่มีความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกใช้คาร์ซีทนะคะ ว่ารุ่นไหนดีรุ่นไหนเหมาะกับเรานะคะ อย่าลืมค่ะเข้าไปทักทายหรือว่าสอบถามกันได้ที่ BabyGift ทั้ง แปด สาขา หรือจะสอบถามไปที่ ไลน์ หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราก่อนก็ได้นะคะ วันนี้พี่หมุยขอขอบคุณที่ติดตามกันมาค่ะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ